ผมชื่อโฮป เป็นลูกคนโต ออกจากโรงเรียนมาทำงานตอนอายุสิบสี่ ไม่ถึงปี พ่อก็ป่วยเป็นมะเร็ง หลังผ่าตัด หมอสั่งให้แม่พาพ่อไปอยู่ต่างจังหวัดเพื่อพักฟื้น ดูแลน้องด้วยนะ คำสุดท้ายที่แม่พูดกับผม
พี่โฮปไปแล้วนะ
เฮ้ยอย่ารีบเดี๋ยวล้ม สิบบาทครับผม ยี่สิบบาทครับ ครบยังอ่ะ
หนักเลยวะ
เออนะ แช่เลยป่ะเท่าแก่ ใช่แล้วครับเดี๋ยวผมไปดู เฮียแล้ววะ
มันนำไปหมดเลยอ่ะพี่
ก็เพราะพี่โฮปอะเปิดร้านมาบ้าไม่รู้ ตั้งแต่เปิดร้านเนี้ย ผมไม่เคยสบายเลยสักวัน
พูดอะไรอ่ะ
หรือไม่จริงอะเรียนอย่างเดียวมันก็หนักมากพอแล้วนะ
หนักมากเหรอ ลองยกถังน้ำอยู่ดิ ว่ามันจะหนักแค่ไหนอ่ะ แกทำได้แบบพี่โฮปปะ แกเสียสละแบบพี่โฮปได้ปะ
พี่เฟสพี่โฮปหายไปไหนอะ
ไม่รู้ดิ ไปส่งน้ำมั้ง
แค่นี้ไม่ให้ใช่ปะ เฮ้ยทำไรอ่ะไปยุ่งเหรอ ยุ่ง
ผมให้หนังแม่
ฝากดูแลน้องด้วยนะลูก
ครับแม่ ได้
เมื่อยามท้อใจ จ้องมองบนฟ้านึกตอนเป็นเด็กเล็กนั้น
หิวข้าวจัง
ขี่คอจนเกือบสูงทัน เอื้อมมือให้ถึงจันทร์ บอกเอาไว้นาน
สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตสอนผมว่า
พี่ชายที่แส
จงวิ่งจนสุดกำลัง ถึงแม้ว่าจะล้ม
นดี
ก็อย่าได้ละทิ้งความหวังที่มี